ครับผมก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel นะครับ คลิปนี้ก็พามาดู mu ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปลูกอ้อยนะครับ ของที่สองคันเดิมนะครับผม แปลงใหญ่น่าจะปลูกเสร็จไปแล้วแหละนะครับ แม่ พนักงานครอบครัวครับ <laughs> โอ้ยเฮ็ดบาปพ่อเฒ่าเหรอวะ พ่อเฒ่ากับเมียหยอดครับ <laughs> แม่เฒ่ากลบอ้อยนะครับ แม่ ครอบครัวแบบนี้มีความสุขดีครับ ช่วยกันทำงานหาเงินนะครับผม เครื่องปลูกอ้อย ของอะไรนี่ โอ้ น่าจะเกิดดีอยู่นะครับ ดินมันชุ่มๆอยู่นะครับ โรงงานกลกิจบ้านโป่งนะครับผม ขนาดพอดีครับ เฮ้ย น้ำหนัก เวทล้อหน้าไม่มีเอากระสอบปุ๋ยไป <laughs> ไปวางใส่เลยนะครับ ส่วนมากจะเห็นเอ่อ เขาเอาไว้ใบมีดด้านหน้านะครับ มัน แต่ก็ดีแหละนะครับ แบบนี้เหมือนกันกับเวทเลยนะครับ แต่เอาไว้ใบมีดด้านหน้า อ่า ตัวไอ้ซีลกระบอกไฮดรอลิกมันเสียมันชำรุดไวครับ ชำรุดง่ายว่างั้นนะครับ ใบมีดมันชอบตกนะครับ แต่แต่ถ้าเอาไปลอง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ หยอดท่านมาเนาะเมียเนาะ <laughs> เออ แน่นอนนะวะ ไม่ต้องจ้างคนครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม แม่ เจ๋วเจ๋ว โอ้ หลังคาแตกไปแล้วครับ ตัวไอ้ ปลายแขนยกนะครับถ้าไม่มีกระบอกช่วยยกนี่ มายกเครื่องปลูกอ้อยแบบนี้พังไวมากนะครับ หักเลื่อย นะครับ ถ้าไม่มีกระบอกช่วยยกนะ มันโคตรแพ้ปั๊มมันเลยนะครับ เพราะว่ามันหนักนะครับผมน้ำหนักไอ้ตัวหางนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ไหนจะใส่อ้อยอีกใส่คนอีกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกนะครับ สองตันไม่อยู่ผมว่า โอ้ ปลูกอ้อยกับมันสลับกันนะครับ อ้อยสองปี มันสองปี โอ้มันปีหนึ่ง นะครับ โอ้เดินนิ่มๆครับ
ใส่กล้องนะ เปิดหน้าว่าพอได้กินใส่กล้องนะสนอ
ว้า <laughs> แหม โอ้มอนดีเลยว่ะ ดูดูดูเวลาถอยหลังครับ พี่สองเขาจะเอาใบมีดด้านหน้ากลบไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าถอยนี่ก็คือกลบด้วยนะครับ นั่น โอ้เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ค่อยๆแน่เมียหยอดน้ำบ่ท่านแม่ เมียเจ้าหยอดน้ำบ่ท่านแล้วนะ <laughs> โอ้ ปลูกแล้วเหรอวะครับข้างบนแม่ จะเครื่องไป ว่าถ้าได้ปลูกเลย โอ้ โคตรอ่ะ